สวัสดีครับเซลมันพาชมสวัสดีครับช่วงนี้นะครับก็ขอสวัสดีลูกค้าทางบ้านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาล ช่วงส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะครับช่วงนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเซลมันก็จะพาลูกค้าชมรถสวยๆไปเรื่อยๆนะครับกับรีวิวคันนี้นะครับสวยงามทีเดียวแล้วก็เป็นรถที่ขายดีมากๆครับจองมาค่อนข้างเยอะทีเดียวครับกับ หนึ่งจุดเก้า Speed ครับตัวนี้เป็น cab เนาะสีขาวใส่แม็กโหลดจะทรงหล่อๆเลยเดี๋ยวเซลมันพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนก่อนที่จะไปชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกดกดให้กับเซลมันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ cab หนึ่งจุดเก้า X Series Speed คันนี้เป็นคันที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยครับตัวรอนานครับแต่ไม่นานเกินรอครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีโครงการจะออกครับแนะนำครับถ้ากลัวไม่ทันเลิกเราก็สามารถจองล็อกคิวล็อกโปรไว้ได้นะครับเงินจองแค่ หนึ่งพัน บาท
เงินจองแค่หนึ่งพันบาท
ไม่ได้เยอะเลยครับสำหรับเงินจองรถราคาเป็นแสนเกือบล้านนะครับผม สำหรับคันนี้ครับเซลแมนจะพามาชมครับสวยงามทีเดียวใส่แม็กโหลดจัดทรงเรียบร้อย แต่ก่อนอื่นเราก็มาชมด้านหน้าตัวรถครับสำหรับด้านหน้าตัวรถ X Series แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับ จะเน้นสีดำแดงครับเซลแมนต้องแจ้งไว้ก่อนสำหรับคันนี้ Speed Cab สีขาว ด้านหน้ากระจังหน้าเราแบบเคี้ยวคว่ำหล่อๆครับ สีกระจังหน้า two-tone เช่นเคยครับตัวหนังสือ Isuzu ถ้าเป็น X Series ก็จะเป็นสีแดงครับ พร้อมกับสติกเกอร์สีเทามีตัวหนังสือ X อยู่ตรงกลางอะครับแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดงครับสีแดงจะสีแดงออกเลือดหมูนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย ใส่ป้ายแดงเรียบร้อยครับ สเกิร์ตมาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวชมใกล้ๆครับ สเกิร์ตสำหรับ X Series จะรอบคันครับส่วนของด้านหน้าก็จะมาจากโรงงานเลยครับ เป็น Kevlar ด้านล่างครับตับเส้นแดง สำหรับขอบกระจังหน้าแบบ Kevlar ครับ เนี่ยครับ Kevlar ตัดทั้งสองฝั่งสวยงามทีเดียวครับตัดกับชุดสเกิร์ตทีเดียวครับอือหือเข้าแล้วดูหล่อทีเดียวครับเพิ่มมิติของ X Series เรา ก็ว่าอยู่ทำไมขายดีจังครับเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างตัวรถกันต่อเลยครับ มุมมองด้านข้างครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า X Series Speed ตัวนี้แคปสีขาวครับไม่รู้ว่าผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมเซลมันรีวิวอยู่นะครับไม่รู้ว่าชอบหรืออยากใช้อยากขับกันหรือเปล่านะครับคันนี้เป็นคันที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวเซลมันพาไปดูใกล้ๆกันครับ สำหรับคันนี้ครับลูกค้าของเราเลือกแม็กเป็นขอบสิบแปดครับหล่อๆเลยทีเดียวครับจัดทรงเรียบร้อยแล้วเนาะ ดุมล้อน็อตล้อครับคาลิปเปอร์สีน้ำเงินครับผมขนาดยางสองสี่ห้าสี่ห้าขอบสิบแปดเนาะด้านหลังจะเป็นสองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ขอบสิบแปดครับโหลดจัดทรงหน้าสองหลังสามอย่างหล่อเลย ถ้าเป็น X Series ของเราก็จะมีตัวหนังสือ พัน เอ็กซ์ อยู่ครับด้านข้างเลยกระจกมองข้าง two-tone ครับสองสี ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถครับสีขาวมันเงาด้านล่างเป็นสีดำด้าน ตัดด้วยไฟ เลี้ยวแบบ แอล อี ดี ครับผม ติดฟิล์มเรียบร้อยหมดแล้วครับด้านข้างก็รอบคันนะครับด้านข้างก็จะเป็นแปดสิบรอบคันครับด้านหน้าบานหน้าหกสิบครับ ติดกันสาดเรียบร้อยมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีขาว จัดทรงหล่อทีเดียวครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่รอรุ่นนี้อยู่รีบจองกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเซลมันพาชมไปช้าๆครับ รถหล่อรถสวยก็ต้องดูช้าๆกันหน่อยครับ มุมมองด้านนี้ก็ไม่เลวทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังตัวรถกันต่อครับ มาครับเรามาชมมุมมองด้านท้ายของตัวรถกันนะครับสำหรับคันนี้แล้วนะครับจะไม่มีกันชนท้ายให้นะครับ ทดแทนด้วยสเกิร์ตครับสเกิร์ตด้านท้ายครับ ติดสเกิร์ตมาถึงก็หล่อเลยครับสเกิร์ตตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมที่ศูนย์นะครับติดตั้งเพิ่มเติมมาจากโรงงานเลยครับ มีตัวหนังสือ X Series อยู่ด้านท้ายฝั่งขวาครับ มือเปิดท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนั่นก็คือสีขาวนั่นเอง built-in กับกล้องมองหลังครับ มีสติกเกอร์ครอบอยู่ครับสติกเกอร์เป็นสีเทาตัดด้วยขอบสีแดงครับ สีแดงเลือดหมูครับ ติดกระบะ liner ให้เรียบร้อยครับ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เรามีให้ครับสำหรับคันนี้ นี่ก็เป็นมุมมองด้านท้ายหล่อๆของ X Series ครับ มองมาร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็รู้แล้วครับว่า X Series ครับสวยจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันสักนิดนึงครับไปครับ ก่อนเข้าไปตัวรถครับเราก็มาชมแผงประตูด้านข้างนิดนึงครับแผงประตูด้านข้างก็จะเป็นเน้นสีดำนะครับ ตัดด้วยเส้นสีดำมันเงาขอบแดง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ สำหรับข้างในครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วนะครับ มีตัวหนังสืออีซูซุสีแดงอยู่ตรงแกนกลางพวงมาลัยครับ ฟังก์ชันตรงพวงอ่าฟังก์ชันตรงพวงมาลัยมีให้ครับ ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะปรับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วของเราครับ ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นปุ่มแอร์ครับ สาม ปุ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ หก สปีด เบาะของเราจะเน้นเป็นดำแดงครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าครับ แต่ดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์สปอร์ตครับ ภายในก็เป็นสีดำตัดสีแดงครับ นี่ก็คือแนวของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองครับ รุ่นนี้ถึงเรียกว่า X Series ครับ นี่ก็คือภายในของตัว X Series ครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังนิดนึง ห้องโดยสารด้านหลัง ตัวนี้เป็นช่องแคป อ่า นี่ก็เป็นช่องแคปครับ อ๋อ มีแถมหุ้ม belt ให้ด้วยครับ ตัวนี้ belt ก็จะเป็นสีแดงดำเข้ากับตัวรถได้ดีเลยทีเดียวครับ มีเบาะแคปให้นะครับ เบาะแคปด้านหลังนะครับ ช่องว่างด้านหลังนะครับ ของช่องแคปครับ ก็จะกว้างทีเดียวครับ เนี่ยครับ นั่งสบายครับ ไม่อึดอัดครับ แอร์หลังยังไม่มีนะครับสำหรับคันนี้ ที่แขวนถุงมีให้ครับ หนักสูงสุดก็ สี่กิโลกรัมครับ เนี่ยครับ นี่คือช่องด้านหลังครับ ช่องอ่าช่องแคบอะครับ เซลมันก็พาลูกค้ามาชมรถสวยๆเป็น X Series หนึ่งจุดเก้า Speed ตัวแคปสีขาวครับ พาชมเดินชมหล่อรอบคันทีเดียวกับรีวิวคันนี้ครับ ยังไงก็ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลมันด้วยครับสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ เซลมันขอตัวไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าและสวัสดีครับ